เฮ้เธอเธอนั่นแหละวันนี้ฉันมาเป็นเมซี่ลงเมซี่เดือนอาทิตย์ลาวนั่นเลยไม่เลียวที่โน่นเนาะมิ้นช่องเยียวไม่เอ้ยคงพี่ลูกโตมั่งน้องลูกเลี้ยงมั่งไม่ไหวเลยเยียวทุกวันนั่นเลยมากวาดตู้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 กันตะกี้นั่นเลยเผื่อให้บ้านมันบายบายนั่นเลยช่วยช่วยกันนั่นเลยพอดีพี่เอกตะมันนู่นนั่นเลยสักผ้าเราเลยสักผ้ากันนู่นอู้ถักมันสักหมดอันนี้เอานำนำยาสักผ้าบนปากเลยโอ้เสียไปมันเลยรถจังน้องเลี้ยงนะในเร่งปกติน่าว่าสะอาดเลยงั้นเลยเลยไปไปเลยไปบริโนนนะนู้ดึงกันจ้ะหรือว่านักพี่น้องเออแล้วเม็ดเลงวันนึงสักกันเออเม็ดเหลียวเต้นใบเจยน้องน้องเลี้ยงเนาะโอ้ลอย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 สัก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 เนาะเราก็ช่วยกันนะแต่ว่าดูหอมฟุ้งไปเลยใส่ใจยงเลี้ยงดูหอมเลย เธอเธอวันนี้นั่นแหละนี่นี่ฉันดับบ้านทุกอย่างเลยนั่นเลยเห็นดูพี่เอกลาวพี่เอกทำงานเหนื่อยๆนั่นเลยถึงเลยช่วยพี่เอกสักนิดก็ลาวคนเราอันอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องช่วยกันเลยนั่นเลยจะได้ไม่เหนื่อยนั่นเลยคนนึงได้ใบใจตะกี้ก็เออลบบ้านจากทำงานเหนื่อยๆว่ะอู้ลบก็ดึงบ้านบ่อย มีไม่มีได้กินเลยนั่นเลยเออถึงได้อยู่กันนานๆในหลักกันนานๆนั่นเลยอู้อย่างไรเราก็ช่วยกันนะช่วยกันทำคนละไม้คนละมือจะได้ไม่เหนื่อยนะฝากไว้กันทุกคนนะโอเค